ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสายทองศรีสุข วันนี้เป็นวันที่ เอ้ยเป็นวันอังคารที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเป็นวันที่ ทางคณะคุณครูพา
พาไปที่
พาไปที่บ้านขแหนแล้วก็พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่
ไปเพื่ออะไร
ไปหาความรู้ไปทัศนศึกษาแล้วไปเจอกันที่นั่นนะคะ
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองจองจองที่ใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ you love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you out nobody you will you marry me อาโย
ก็ได้มาถึง หมู่แหล่งเรียนรู้หมู่บ้านวัฒนธรรมบ้านขแหนน มาติดตามว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญเลย
ออนออนอาอาอาโย อาอาออนออนอาอาโย
นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบหกกำลังเดินทางมาถึง หมู่บ้านวัฒนธรรมถลางนะคะบ้านขแนนเราจะอยู่ที่นี่เพื่อทำกิจกรรมฐานทั้งหมดสิบกิจกรรมนะคะและจะรับประทานอาหารกันที่นี่สำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายเราก็จะไปพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่นะคะและลำดับต่อไปเราก็จะส่งมอบเด็กนักเรียนให้กับท่านหัวหน้ากลุ่มหมู่บ้านวัฒนธรรมถลางเพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมฐานของเขาต่อไปค่ะ
ว่าไอต้องการเป็นแฟนควงแขนกัน อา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 ไออยากจะเป็น someone เลย sing a song มาบอกอยู่ มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับ
ที่นี่ ชื่อ เอานะครูบอกชื่อเต็มๆชื่อ หมู่บ้าน วัฒนธรรมถลาง บ้านขนง
รำโนราอยู่บ้านเกิด วันนี้ตะเลิดเปิดเข้ามาเมืองกรุง หมดยุคสมัยของโนราบ้านทุ่ง ไม่มีงานจ้างก็ได้แต่นั่งตบยุงสาวโนราจึงมุ่ง มานุ่งสั้นเอวลอย
ใต้แสงไฟเธอโยกซ้ายโยกขวาเด้งไปข้างหน้าแล้วเด้งมาหลัง ใต้แสงไฟเธอโยกซ้ายโยกขวาเด้งไปข้างหน้าแล้วเด้งมาหลังหน่อยจังหวะชีวิตสาวโนราตัวน้อยมาใส่เอวลอยเพราะความจนเป็นใจ
เต้นกินรำกินเหมือนเก่าแต่อยู่ในร้านเหล้าไม่ใช่โรงโนราอยู่บนเวที
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายกันหนวดเขี้ยวแล้วคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งบทเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกรทัพพมาทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มบางระจันเก่งจริง
อะไร กำลัง กำลังเขียนบันทึกอุปกรณ์ในการ เอ้ย อุปกรณ์ ในห้องข้าวฐานที่หนึ่งค่ะ การการสีข้าวสมัยเก่า หมุน หมุนวนไปเรื่อยๆ แล้วจะมีข้าวออกมาแล้วก็มี กระจาดสีข้าว เอาไว้ เอาไว้ ร่อนข้าว เอาไปใช้ในด้าน การสีข้าว การนำข้าวมาหุงการ เราได้รู้วิธีในสมัยโบราณว่าการตำข้าวสมัยโบราณเป็นยังไงค่ะ รู้สึกรู้สึกสนุกค่ะ รู้สึกไม่เคยเห็นเครื่องตำข้าวสมัยเก่าค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพ็ญเดือนสิบสอง
การกำลังตำข้าวตำข้าวอยู่ค่ะ เขาหมายความว่าเอาข้าวเปลือกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาตำตำ
แล้วก็ข้าวเปลือกแตก
แล้วก็เปลือกที่อยู่ข้างนอกมันจะแตกนะคะ แล้วก็ มีข้าวสารนะคะ แล้วก็เอาข้าวสารทำไปหุง
เอา สุดท้าย
ก็ และเราได้รู้วิธีว่าข้าวเขาทำยังไงค่ะว่าสมัยก่อนเขาทำยังไงมีความเป็นมาอย่างไร ขอบคุณค่ะ
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืน